หนูไม่แน่ใจว่าใช่ ไม่เป็นไรจ้ะ เดี๋ยวไว้แน่ใจเรามาเรียกลุง น่ากินต่อวะแต่ต้องเก็บไปให้แม่หน่อย เดี๋ยวอาหารลุงก็ก็มา มั้ง สเต็กถึงเลย ต่อเนื่องดิก็ต้องต่อเนื่องดิเข้ามาดิครับ เข้ามาดิครับ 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 ระบบลุงอยู่ไหน ระบบลุงอยู่ไหนอย่าอ่อมกันนะ ไม่เป็นไรบอเบียคิดถึงเสมอ ไม่เป็นไรเลยบอเบียเรื่องเล็กมาก เข้ามาดิครับ ตอนนี้สามสิบสามสิบใบแดงแล้ว สามสิบใบแดงจะเติบโตเป็นสามร้อยใบแดง อ๋อโอเค เดี๋ยวเขาต้องโทรหาลุง เดี๋ยวเขาต้องโทรหาลุง จ้าที่จอดรถแคบมาก
ยังไม่มาสิ
ส่งอาหารใช่ไหมครับ ครับลุงโจ้เองครับโคตรไกลอ่ะ ลึกหน่อย สงสารพี่ในแมนบอกโคตรไกล เมื่อคืนลุงไม่ได้ไปเล่นลิเกจ้ะ พี่เล็กสวัสดีครับ เริ่มงองแงอย่าลางานนะ อาหารมาแล้ว เอ้ย เริ่มแล้วนะ ลุงจะเริ่มบรรเลงขอบคุณพี่จุ๋มจิ๋มด้วยนะครับ วันนี้ได้สามสิบใบแดงพอไหมทุกคน พอไหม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 มีอีกไหม อีกสักยี่สิบใบแดง ส่งมาคนละหนึ่งใบแดงอีกยี่สิบท่านก็พอ เอาอีกยี่สิบเอ็ดใบแดง จะได้เป็นเลขห้าสิบเอ็ด แกะเงินกล่อง ให้น้องน้องชาย <coughs> เดี๋ยวครับอันนี้เดี๋ยวครับ <coughs> ทำไม ว่อง
ลุงโจ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องแจมอาเม อาเมอันดา พี่ออนเดี๋ยวครับ จอมพลสเต็กไหม